ครั้งหนึ่ง พวกเขาเคยช่วยเราสร้างชาติสร้างประเทศ สร้างแม้กระทั่งความสุข อย่าให้ภาพเหล่านี้กลายเป็นเรื่องชินชาในสังคม ชอช้างที่เคยช่วยเราในวันวาน ในวันนี้พวกเขากำลังต้องการความช่วยเหลือจากเรา งานช้างแบบนี้ต้องการคนดีแบบคุณ ลุกซ์ทราเวล แอนด์เอเจนซี่ อยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาทำดี คุณมองเห็นเด็กเหล่านี้ไหม แม้ว่าเขาจะมองไม่เห็นพวกเรา แต่มีสิ่งหนึ่งที่พวกเราและเขามองเห็นเหมือนกัน คือความดี มาร่วมกันออกเสียงความดีให้น้องๆเหล่านี้ได้ยินกัน ลุกซ์ทราเวล แอนด์เอเจนซี่ อยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาทำดี